สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากิน ตำแตงกันค่ะตำซั่วแตงใส่หมูยอนะคะ แล้วก็วันนี้มี แคบหมู โอ้ยขั้น กินกับแครอทหน่อยคือเก่าด้วยจ้ะ วันนี้มาหน้าสด <laughs> นอนเบิดมือ นอนอืดทั้งวันแล้วก็ ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> เราไม่มีกิจธุระไปไหนนะคะทุกคน กากหมู ทำเองนะคะทำชิ้นเล็กๆ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนึงนะคะเพราะว่า แฟนเขาตัดเนื้อค่ะ ให้แกตัดเนื้อให้เพราะว่า จะหมักไว้ อาทิตย์นี้ไปทำก๋วยเตี๋ยว ลูกศิษย์วัด ร่วมบุญนะคะ ไปเอาหมูมาเมื่อวาน จากวัดอะค่ะป้าสุรู้สึกจะเป็นป้าสุมาศเนาะ กระเพราหมูแล้วก็ ท่านเหลาทองนะคะพระ ท่านทำบุญให้แม่ใครว่างก็ไปนะเพื่อนๆ ไปร่วมบุญกัน วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี้ คือหน้าหนาวนะคะทุกคน ถ้าจะสีว่าง สะดวก ก็จะพยายามไปทำบุญที่วัด ทุกๆวันอาทิตย์นะคะเพราะว่า หน้าร้อนไม่ว่าง จะไม่ค่อยได้ทำบุญ
ใส่ตู้เย็นคืนไว้เนี่ยฮะนี่
สะสมบุญไว้เนาะ ตกทุกข์ได้ยากก็จะได้มีบุญหนุนนำ หลายๆคนก็จะเห็นคลิปว่า เวลาไปวัดก็จะ ถ่ายคลิปมา ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เอ้าเมื่อเช้ากรอบกรอบ ทำไมตอนนี้มันไม่กรอบแล้วอ่ะ กรอบอยู่ คือเนื้อมันจะนุ่มอยู่มันจะไม่กรอบเท่าไหร่ ไม่อยากกินพริกแต่ใส่มาซะเยอะเลย เพื่อนๆจริงๆพริกเยอะนะเนี่ย เนี่ยเต็มเลย ฉันจะกินแตงกับหมูยอ เราใส่พริกเอาความเผ็ดเนาะเราไม่ได้เอาพริกมากิน <laughs> ข้าวนี่ก็ หมดแล้ว ต้องไปวอลมาร์ทใหม่ อร่อย ทำเมื่อคืน รู้วิธีทำแล้ว นานๆทำที ลืม ตอนนี้ทำอร่อยนะ พอรอบหน้ามา ลืมอีกแล้ว <laughs> ต้องจดไว้เนาะ สูตรไม่ซ้ำอร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้เรื่องจริงนะทุกคน หัวก็คัน แก้ง่วง หมูยออร่อย เจ็บไม่รู้อะไรโดนมือ ทำน้ำปลาหวานไว้ตะเกีย ทำน้ำปลาหวานไว้ รอบนึง <laughs> ทุกคนคลิปที่แล้วที่เล่าเรื่องคุณตา ตาของโจสีพ่อของแม่ ที่บอกว่าเสียงทุ้มอ่ะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคุณตาคงเป็นนักร้องเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ คุณตาไม่ได้เป็นนักร้อง ตาก็เป็นหมอ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมอรักษากระดูกหมอโบราณอะ ที่ใช้เวทมนต์เป่ารักษากระดูกอะ รักษาเอ็นพลิก กระดูกแตก แผลเวอะหวะเนี่ย ใช้เวทมนต์ในการรักษา อันนี้แม่เล่าให้ฟังนะ เพราะว่า วิชานั้นอะทุกวันนี้ แม่โจสีก็ทำอยู่ทุกวันนี้แม่โจสี รักษานะคะเพื่อนๆ คนที่แขนหักขาหัก ค่าครูแค่12 บาทนะคะ ไม่ได้เอาเงิน แบบเป็นพันเป็นหมื่นนะทุกคน12 บาท เหล้าขวดหนึ่ง ผ้าแพรแพรวาผืนแพรวา แล้วก็ผ้าสิ้น คือเขาจะมีขันของเขานะคะจะมีพิธีของเขา จะรักษาแค่คนที่มีความเชื่อนะคะทุกคนถ้าใครมาต่อต้านอะไรเงี้ยไม่รักษานะคะ ไม่ได้เคยบังคับจะรักษาใครนะคะใครไม่เชื่อ เขาก็ไม่ได้มารับแม่ไปรักษานะคะ ตาเหมือนกันค่ะ ทุกวันนี้ไปเจอคนเก่าคนแก่ รุ่นๆที่แบบ ที่รู้จักตา เขาก็ยังมาขอบคุณเราพวกเราอยู่เลยนะทุกคน ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เรื่องแล้วก็ มนต์นั่นเนาะ โจสีก็ได้มานะทุกคน มนต์จะศักดิ์สิทธิ์ คนที่ จะทำตรงนี้ต้องมีศีลห้านะคะรักษาศีลห้า ก็ทราบกันแล้วเนาะหลายคนก็รู้กันแล้วว่าศีลห้าคืออะไร ไม่กินเหล้าไม่ อะไรกับลูกเมียคนอื่นอะไรเงี้ยเนาะศีลห้านะทุกคนไม่ฆ่าสัตว์ไม่อะไรเนี่ย มนต์ถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน แม่ก็รักษามาเยอะมาก แต่ส่วนมากคนที่เขาหายอ่ะเขาไม่ค่อยให้แม่12 บาทนะทุกคน เขาให้ค่าครู12 บาท ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ แต่ถ้าบ้านไหน ให้500ให้1,000อะไรเงี้ย แต่บ้านไหนที่แบบไม่มีแม่ก็จะเอาคืนเขานะ แม่ไม่เอา ตาก็เหมือนกัน ไม่เอา สงสารเขา เขาเจ็บ บางคนเขาก็บอกว่า เขาก็บอกแม่ว่า ยายไม่เป็นไร หนูรวยเอาไปเหอะอะไรเงี้ยแม่ก็เอา <laughs> บางคนก็พูดแบบนี้เลยนะทุกคน คนเขาก็บอกว่าอยากให้ บางคนเขาก็โกรธนะไม่เอาอะเพราะว่า